Think and Grow Rich คิดให้รวยของนโปเลียน ฮิลล์ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องเงินทอง แต่เป็นเรื่องของการสร้างความสำเร็จในทุกๆ ด้านของชีวิต เบื้องหลังหนังสือเล่มนี้คือการวิเคราะห์ชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จกว่า 500 คน ตลอด 20 ปีเต็มๆ ไม่ว่าจะเป็นแอนดรูว์ คาร์เนกี เฮนรี ฟอร์ด หรือโทมัส เอดิสัน ซึ่งนโปเลียน ฮิลล์ได้กลั่นกรองออกมาเป็นหลักการง่ายๆ แต่ทรงพลัง 13 ข้อ วันนี้เราจะมาเจาะลึก 3 หลักการแรกที่ถือเป็นรากฐานสำคัญกันนะครับ หลักการแรกที่สำคัญที่สุดคือ ความปรารถนาอันแรงกล้า burning desire ใช่ครับ ไม่ใช่แค่อยากได้ แต่ต้องเป็นความปรารถนาที่รุนแรงจนกลายเป็นความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ ลองถามตัวเองดูว่า คุณอยากได้อะไรมากแค่ไหน และคุณพร้อมจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อมันหรือเปล่า นโปเลียน ฮิลล์บอกว่า ความปรารถนาที่แท้จริงต้องชัดเจนและเป็นรูปธรรม เหมือนกับการเขียนเป้าหมายลงบนกระดาษว่า คุณต้องการอะไรจำนวนเท่าไหร่ ภายในเมื่อไหร่ และคุณจะให้อะไรเป็นการแลกเปลี่ยนกับสิ่งนั้นบ้าง การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนนี้จะทำให้สมองของคุณโฟกัสไปที่สิ่งนั้นเพียงอย่างเดียว เหมือนกับพลังงานที่พุ่งไปสู่เป้าหมาย โดยตรงและไม่ลังเล หลักการที่ 2 คือความศรัทธา faith เมื่อมีความปรารถนาแล้ว คุณต้องมีความศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยมในตนเอง ว่าจะสามารถทำมันให้สำเร็จได้ ความศรัทธาในที่นี้ไม่ใช่เรื่องของการภาวนาหรือขอพร แต่คือความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองอย่างแท้จริง ซึ่งความศรัทธานี้สามารถสร้างขึ้นได้ด้วยการสะท้อนความรู้สึกภายใน หรือการพูดกับตัวเองซ้ำๆทุกวัน ด้วยประโยคที่ช่วยสร้างความเชื่อมั่น เช่น ฉันทำได้ ฉันจะประสบความสำเร็จ หรือฉันกำลังก้าวไปสู่เป้าหมายทุกวัน ลองจินตนาการว่าจิตใต้สำนึกของเราเหมือนดินที่อุดมสมบูรณ์ หากเราปลูกเมล็ดพันธุ์ความคิดเชิงบวกซ้ำๆทุกวัน เมล็ดนั้นก็จะงอกงามขึ้นมาในชีวิตจริงของเรา และหลักการที่ 3 ที่ขาดไม่ได้เลยคือ การวางแผนที่เป็นระบบ organized planning ความฝันที่ไม่มีแผนก็เป็นแค่ความฝันที่ล่องลอยไปวันๆ นโปเลียน ฮิลล์เน้นย้ำว่าคุณต้องแปลงความปรารถนาและความศรัทธาให้เป็นแผนการที่ชัดเจนและปฏิบัติได้จริง ลองเริ่มต้นด้วยการเขียนแผนออกมาเป็นขั้นๆ ว่า จะต้องทำอะไรบ้าง ใครที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง และต้องใช้ทรัพยากรอะไรบ้าง การมีแผนที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณเห็นเส้นทางสู่ความสำเร็จได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญคือ เมื่อคุณเจออุปสรรค แผนนี้จะช่วยคุณยังคงอยู่ในทิศทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่การเดินหลงทางไปเรื่อยๆ เอาละครับ ลองทบทวนกันอีกครั้งนะครับ 1. คือ ความปรารถนาอันแรงกล้า อยากได้อะไรต้องชัดเจนและเขียนออกมา 2. คือ ความศรัทธา เชื่อมั่นในตนเองและใช้คำพูดเชิงบวกสร้างความมั่นใจ 3. คือ การวางแผนที่เป็นระบบ เปลี่ยนความฝันให้เป็นแผนที่สามารถปฏิบัติได้จริง ทั้ง 3 หลักการนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น แต่ถ้าคุณสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้ ผมรับรองว่า คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเส้นทางสู่ความสำเร็จของคุณอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ